นะฮะตอนนี้ท่านอยู่ในสายแล้วนะครับกราบนมัสการครับหลวงพ่อครับ
นมัสการค่ะ
ครับ เจริญพรสวัสดีจ้ะ
ครับตอนนี้วัดสวนแก้วโดนฝนหรือยังครับหลวงพ่อ
โอ้ยกำหนัดหนักเลยตกสองระลอก
<laughs> เหรอฮะ
ตกแรงมากตกแบบชนิดที่ตอนนั้นให้สัมภาษณ์คุณสงกรานต์อัจฉริยะ
อ๋อ
แทบไม่ได้เลยรายการแทบไม่ได้เลย
ฮะ อ๋อ
อืมค่ะ
แต่ตอนนี้พอหยุดแล้ว
เหรอฮะ
ตอน
ค่ะ
อ๋อ
นี้หยุดแล้ว
เห็นบางพื้นที่มีรายงานเข้ามาฝนตกลมแรงแล้วก็บางพื้นที่ไฟดับด้วยนะคะหลวงพ่อ
อืม
หนักมากหนักมาก
ครับ เอ่อหกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่นะฮะสำหรับเขตภาคกลางแล้วก็ปริมณฑลนะครับหลวงพ่อ
อืม
เนาะ
อ่า
หนักมากในรอบปีเลยอ่ะ
ครับปีนี้ผมว่าดีไม่ดีเราอาจจะเจอฝนตลอดนะเพราะว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยเขาจะประกาศให้เข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะหลวงพ่อ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อืม
ค่ะ
อ่าคราวนี้หลวงพ่อครับในเรื่องของประเด็นทางสังคมในขณะนี้เนี่ยก็คงจะพูดถึงเรื่องของ เอ่อทิดแลมโบ้หรือว่าอดีตพระกาโตะนะฮะกับสีกาตองเนี่ยปรากฏว่า
อืม อืม
ในการทำผิดวินัยสงฆ์ก็ดีทำผิดศีลธรรมอะไรต่างๆก็ดีเนี่ยอันนี้มันชัดเจนอยู่แล้ว แต่สิ่งที่น่าแปลกใจก็คือปรากฏว่า ในสังคมเนี่ยเขากลับมีงานมีการสามารถที่จะหาเงินหาทองได้เยอะมาก เรื่องนี้สังคมมันเกิดอะไรขึ้นครับหลวงพ่อ
ก็แปลก มานึกถึงรัชกาลที่เก้า
ฮะ
ครั้งหนึ่งท่านเคยตรัสว่าสังคมยุคใหม่ อาจจะทำอะไร ยอมรับอะไร ชนิดที่เราไม่เคยยอมรับแต่เขายอมรับได้
อืม
และก็จะเชิดหน้าชูตาทำกันอย่างเกิดกระเลิกเบิกบานใจ
ค่ะ
ไม่ตะขิดตะขวงใจเลยว่าสิ่งที่กำลังทำกันอยู่เนี่ยเมื่อก่อนเขารับไม่ได้ พอเป็นอย่างนี้แล้วเขารับไม่ได้แต่เดี๋ยวนี้กลับกลับรับหนักรับดีต้อนรับอย่างชนิดโอ้โหเซลฟี่อะไรกันติดกะกันใหญ่เลย
อืม
งานเข้าเลยงั้นน่ะ
ค่ะ
ไม่เคยไม่เคยมีมาก่อน
หลวง
เริ่มเกิดสังคมวิปริต
อืม ค่ะหลวงพ่อจะมีข้อคิดยังไงบ้างไหมคะว่าเอ่อเรื่องของของความคิดที่มันเปลี่ยนไปคนทำผิดกับได้รับการยกย่องหรือมีคนให้กำลังใจทั้งๆที่เป็นคนผิดอย่างเงี้ยค่ะ
ผิดหรือไม่ผิดสงสัยแค่สงสัยนี่ก็แห่ไปเกิดสงสารคือคนไทยอะไรอ่ะมันขี้สงสารแบบไม่ค่อยไม่ค่อยหยุดเรื่อง
อืม
เออเกิดเรื่องนี้ก่อนลุงพลเนี่ยจำได้ไหม
ครับ
ค่ะ
จำเรื่องลุงพลได้ไหม
ฮะ
ค่ะ
โอ้ยตอนนั้นน่ะ เงินหลั่งไหลคนช่วยกันเยอะแยะมาก เพราะว่าความสงสาร คิดสงสารขึ้นมา เลยทำให้ทุกอย่างถึงก็ออกร้องเพลงร้องเพลงจัดรับงาน เรียกว่าเดินสายร่ำรวยกันไปตามๆกันเลย เพราะว่าเราไปเกิดสงสาร แล้วก็เกิดแบบคลั่งไคล้ด้วยไม่ใช่สงสารแบบธรรมดา ไปยกย่องไปเชิดชู ขอไปนะสมัยก่อนจะเป็นอย่างนี้เขาเรียกอะไรรู้ไหมกาลีบ้านกาลีเมือง
อืม
เขาจะไม่ชื่นชม เขาจะไม่ยินดีเขาจะไม่ตอบรับ เขาจะรังเกียจ เขาหรืออย่างน้อยเขาก็เฉยๆเขาไม่เออกระเลิกกระดีกระดาด้วย
อื้อฮือ
เขาเลยอยู่แบบแบบรับรับได้ก็รับไม่ได้
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้เรื่องรับไม่ได้ทำไมไปรับกันใหญ่
เออครับ
อืมค่ะ
วันนี้พอเลยนี่ ไปหายใจฟ้าเหมือนกันอาตมา
ค่ะ
เออ
ว่าน้องสีกาตองอ่ะ จะมาที่วัด จะมาขอโทษอาตมาเรื่องเรื่องอะไรเนี่ย แต่ปรากฏว่าเกิดยกเลิกกระทันหัน
ค่ะ
แต่ให้เลขามา เอานมกล่องนมอะไรมาถวาย
อืม
แล้วก็ให้อาตมาพูดข้อคิดอะไรไปนิดนึง ก็พูดว่าเอาละคนไทยเนี่ย ไม้ล้มแล้วบอกอย่าข้าม
อืม
แต่คนล้มอย่าข้าม
อืม
ไม้ล้มข้ามได้ ก็บอกว่าล้มแล้วลุกเร็วๆลุกไวๆตั้งตัวตั้งใจทำดีต่อไปแต่เดี๋ยวก็ภาวะปกติก็กลับมาเอง
อืม
อืม คือลักษณะแบบนี้สังสังคมอ่ะการยอมรับบุคคลเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนไปจากอดีตไหมหลวงพ่อ
ให้ไปสั้นๆ เปลี่ยนมากเปลี่ยนอย่างแรง
คราวนี้
โดยเฉพาะเรื่องคนมีคดีคนต้องสงสัย ทำไมไปให้ความสำคัญ อีกอย่างหนึ่งคือเดี๋ยวนี้มันเหมือนกับเป็นองค์กรบริษัท เขาเรียกโปรโมทคนคนนี้ออกมา
อ่าครับ
เป็นจุดขายได้
อืม
เป็นสวอตเป็นจุดขายได้
ครับ
ก็เลยทำให้เกิดปัญหาละ
อืม
นี่ยุ่งกันใหญ่ละถ้าเป็นอย่างนี้มากๆเข้า
คราวนี้ อ่า
สังคมเราเละเทะเลย
หลวงพ่อในเมื่อ ทุกคนให้ความสำคัญกับเรื่องของ เงินทองเพราะฉะนั้นการทำทุกอย่างให้ได้มาซึ่งชื่อเสียงและเงินทองโดยไม่สนใจว่าสิ่งที่ทำนั้นมันจะถูกไม่ถูกศีลธรรมก็แล้วแต่เนี่ยตอนนี้สังคมมันกำลังไปอย่างนั้นหรือเปล่าหลวงพ่อ
อืม ไม่ใช่ใช่ไอ้คำนี้ที่เป็นแต่ก่อนนี้จำได้นะหนังสือพิมพ์สยามรัฐ อาจารย์คึกฤทธิ์ปราโมช ท่านบอกว่า สยามรัฐเนี่ย จะต้องยกย่องคนดี จะต้องตำหนิคนชั่ว
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกนิใครหะบัตไคหะ ต้องยกย่องสรรเสริญคนดีตำหนิติตีคนชั่ว นั่นคือเป้าหมายของหนังสือพิมพ์สยามรัฐสมัยยุคอาจารย์หม่อมคึกฤทธิ์ปราโมช
ค่ะ
ตอนนี้ไม่ยกย่องคนดีไม่ตำหนิคนชั่ว เออ
อืม
ยกย่องคนไม่ดี
ค่ะ
มันสับสนเลยตอนนี้สับสน
อ่า
อืม ตรรกะเปลี่ยน เปลี่ยนไปหมดเลยนะคะหลวงพ่อ
ใช่ใช่
แล้วมันจะเป็นแบบอย่างให้สังคมไหมฮะหลวงพ่อต่อไปเนี่ยใครอยากจะทำอะไรก็ไม่สนใจและจะทำดีไม่ดีแต่ขอให้มันดังไว้ดังเสร็จมีงานเข้า
อืม
แต่แต่คงมันมีคนกลุ่มหนึ่งยอมไม่ได้
อืม
เช่นเวลานี้ คุณศรีสุวรรณก็เริ่มเป็นเจ้าภาพ
ค่ะ
เริ่มเดินเครื่องแล้ว
ค่ะ
เพราะว่าจะต้องมีบทลงโทษ และที่ทำผิดทำวินัยขั้นปาราชิกเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ในประเทศลาวคุณเชื่อยังว่าประเทศลาวเนี่ยเขาทำกฎหมายออกมาก่อนเรา
ค่ะ
ตั้งสิบหกปี
ครับ
ถ้าพระไปเสพติดเป็นอุติกาเนี่ย ติดคุกอย่างต่ำสามเดือน
เออ
ถ้าทำแบบ ย่ำยีข่มเหงอะไรมากด้วยปล่อยซ้ำติดสามปี
ค่ะ ค่ะ
อืม
ติดคุกสามปี
แต่แต่ ค่ะ หลวงพ่อคะ แต่ว่าย้อนไปดูข้อมูลเนี่ย อย่างกรณีเรื่องของที่หลวงพ่อกำลังพูดเรื่องของตอนนี้เนี่ย อยาก อยากจะมีการเสนอให้มีการแก้กฎหมาย คือย้อนไปอาจจะมีการเอาเรื่องของ กฎหมายเมื่อปี สองพันห้าร้อย กลับมาใช้ที่มีการระบุว่าพระที่ทำปาราชิกโดยเสพเมถุนกับผู้หญิง ไม่ว่าผู้หญิงผู้นั้นจะสมัครใจหรือไม่ก็ตามก็ถือว่าพระสงฆ์มีความผิดและผู้หญิงก็มีความผิด ตอนนั้นมีการใช้ใช่ไหมคะ
เออผิดด้วยกันทั้งคู่
ตอนนั้นก็มีการใช้แต่ทำไม
ใช้อยู่พักหนึ่ง
ค่ะ แล้ว แล้วทำไมแล้วทำไมถึงยกเลิกไปตอนนั้นหลวงพ่อพอจะทราบเหตุผลไหมคะ
ใช้อยู่พักหนึ่ง นี่เลยแปลกแปลกใจมากแปลกใจมากเขายกเลิกทำไม พูดถึงว่าไอ้เรื่องกฎหมายแรงๆเนี่ยอย่านึกว่าจะเพิ่งมาคิดทำกันนะ
ค่ะ
สมัยพระเจ้าอโศกเคยได้ยินไหม
ครับ
ฆ่าพระไปเกือบห้าร้อยรูป
อืม
เจ้าอโศกลงมือจัดการสั่งให้ประหารพระนอกรีดนอกรอยหมดไปเกือบเกือบห้าร้อยรูป
ค่ะ อืม
ระบุไว้เป็นหลักฐานเลย
หล- หลวงพ่อมีความเห็นยังไงคะ สำหรับถ้าจะมีการนำกฎหมายตัวนี้กลับมาใช้อะค่ะ
มันมาว่าต้องทำแล้วล่ะรัฐสภาวุฒิสภาทั้งหลายเนี่ย ควรจะนำเรื่องนี้โดยเฉพาะคณะกรรมการศาสนาและวัฒนธรรม
ค่ะ
ถ้าไม่ทำเนี่ยมันจะปล่อยให้ตัวสุกงาไหม มันจะลามไปกันใหญ่ แล้วมันอายน่าอายนะน่าอายประเทศเรา การทนุบำรุงเขาก็ไม่แพ้เรา แต่การปกป้องคุ้มครองพระศาสนาเขาเหนือเรา
อืม
เขาทำได้เร็วได้ไวกว่าเราทำมาแล้วตั้งสิบหกปี
ครับ
ค่ะ
มันก็มี
ดูดิประเทศเขาประเทศเขาไม่มีข่าวพระเป็นอย่างนี้นี้
อ่า ครับ
ยังไม่เคยมีเลย
อืม รายละเอียดของ ของที่สปปลาวที่เขาทำกฎหมายของเขาเป็นยังไงเหรอคะ หลวงพ่อคะ
เราเขาระบุไปเลยค่ะภิกษุไปมี อะไรกับสีกาเศษเมตุเนี่ยพอต้องอาบัติปาราชิกแล้วจับสึกแล้วยังต้องติดคุกต่อ
อื
อ๋อ
ม ก็คือเอาวินัยสงฆ์มาเป็นกฎหมายเลยใช่ไหมครับในการให้ปฏิบัติอย่างจริงจังคราวนี้หลวงพ่อมันก็มีคำพูดหนึ่งว่าในเรื่องของการบังคับเกี่ยวกับการประพฤติ
ใช่ใช่
หรือว่าวินัยสงฆ์ที่หย่อนยานเนี่ยหลายๆคนอาจจะได้ใจคือคิดว่าการที่บวชเป็นพระมีวาจาดีเทศดีหน้าตาดีมันสามารถที่จะสร้างเงินสร้างอะไรต่างๆได้ค่อนข้างเยอะในวงการพระบ้านเราใช่ไหมฮะ
อืม ใช่ แล้วปัญหามันอยู่ตรงที่ว่านั่นแหละถ้า พระเองเนี่ย ไม่เป็นแต่รักษาพรหมจรรย์ไม่เป็น เทศดีการประพฤติปฏิบัติไม่ดี ถ้าให้อาตมาเลือกนะ
ครับ
ว่าเลือกสองอย่างระหว่างเทศเป็น กับรักษาพรหมจรรย์เป็น อาตมายอมรักษาพรหมอยู่อยู่กับความรักษาพรหมจรรย์เป็น
อืม
ที่ประเทศเป็นแล้วมาเสียหาย
ค่ะ
ครับ
พรหมจรรย์เสียหายพรหมจรรย์มัวหมอง ไม่ได้เรื่องเลย
อืม
อืม ค่ะ
โดยโดยกิจของสงฆ์จริงๆแล้วเนี่ยหลวงพ่อในการที่จะ อ่าทำให้พี่น้องประชาชนพ้นทุกข์ได้เนี่ยมันมีวิธีการอย่างไรบ้างในการปฏิบัติให้เป็นเรียกว่าพระสงฆ์จริง
เอาอย่างนี้นะ เขาเตือนตั้งแต่วันบวชตอนบวชเนี่ยนาคจะต้องไปกล่าวคำต่อพระอุปัชฌาย์ว่าข้าพเจ้าจะบวชเพื่อจะทำความทุกข์และทำพระนิพพานเนี่ยให้ปรากฏให้ทุกข์สลายหายไป ทำพระนิพพานให้แจ้ง
ค่ะ
กับพระทุกขนิสนิพพานะปัจจิกรณถายะอันเนี้ยพระแนาคใหม่นาคที่บวชใหม่ต้องกล่าวคำนี้
ๆอืม
อันนี้พระพุทธเจ้าสอนต่อมาอีก แล้วปฏิบัติยังไงถึงจะไม่คลาดเคลื่อนจากธรรมวินัย ปฏิบัติยังไงถึงไม่มีปฏิปทาที่ผิดพลาดเสียหายท่านให้สามข้อ ข้อที่หนึ่ง กินข้อที่สองนอนข้อที่สามสังวรระวัง
ค่ะ
เวลาเรื่องอาหารการกินอย่ากินปนเกลือบำเลอจนกามมันกำเริบ คือหมายความว่า เดี๋ยวนี้มันมีปัญหาเรื่องหนึ่ง ไอ้พวกยาบำรุงอะไรต่างๆอาหารเสริมอะไรพวกเนี้ย แล้วก็อาหารการกินยุคนี้ เมื่อก่อนเนี่ยเขามีการกำหนดเช่นกระเทียมอย่างนี้ ก็ไม่ให้พระฉัน
อืม
เพราะมันไปส่งเสริมราคะ
อืม
ไปส่งเสริมความกำหนัด
ค่ะ
แล้วกินเนี่ยจะต้องกินน้อย กินอิ่มผีพีมันไอ้ความต้องการในเรื่องกามอารมณ์มันก็กินกามเกียรติอะไรพวกเนี้ยมันจะตามมาเพราะฉะนั้นพระสมัยก่อนฉันมื้อเดียว ฉันมื้อเดียวยังไม่พอนะ มีบางองค์เนี่ยอาตมาเคย ร่วมปฏิบัติสมัยหนึ่งฉันถ้วยเดียว
ค่ะ
ไม่ใช่ฉันอิ่ม ฉันนิดเดียวถ้วยเดียว ครึ่งครึ่งกระเพาะยังไม่ได้ดีเลย
อืม
ก็แต่ว่าเอาละไอ้เวลาหิวเนี่ยอารมณ์ไฟกามไฟต่ำมันจะไม่ค่อยมี แต่เวลาอิ่มมีมันเนี่ยมันก็จะเกิดอาการแบบนั้นง่ายขึ้น
อื มครับ
ค่ะ
นั้นเรื่องกินพุทธเจ้ามาเป็นข้อแรกเลย
ฮะ
มาข้อแรกเลยต้องโภชเนมัตตัญญุตาก่อนข้อที่สอง นอน เวลานอนนี่นอนท่าไหนถึงจะไม่ค่อยเกิดกามอารมณ์ ท่าสีหไสยาสน์เนี่ย นอนตะแคงแบบนั้น แล้วถ้านอนหงายนอนคว่ำเขาถือว่าจะเกิดอารมณ์ทางกามง่ายขึ้น
อืม
นอนก็อย่านอนนาน หัดนอนน้อยตื่นนาน
ค่ะ
สวดมนต์ทำฌานให้ปรากฏถ้าไปมัวนอนนานๆเนี่ยส่วนใหญ่มักมักจะเกิดอารมณ์ไฟต่ำได้ง่าย
อืม
สุดท้ายสุดท้าย อินทรีย์สังวร คือเมื่อเห็นได้ยินเสียงแล้ว
ค่ะ
พระเจ้าบอกว่าไม่มีอะไรจะครอบงำจิตใจบุรุษเท่ากับรูปเสียงรสสัมผัสของสตรีแล้วก็ไม่มีอะไรจะครอบงำจิตใจสตรีแล้วก็รูปรสสัมผัสของบุรุษเพราะฉะนั้นเมื่อเห็นเนี่ย
ค่ะ
พอเห็นสีกาจะต้องบริกรรมตอนอาตมาอยู่สวนโมกหลวงพ่อพุทธทาสสอนให้รักษาพรหมจรรย์ว่าพอเห็นก็บอกแล้วแล้วระวังระวังระวังอย่ารักอย่าชังอย่าวูบวาบไปกับมัน ได้ยินได้ยินก็พูดมาแล้วระวังระวังอย่ารักอย่าชังอย่าวูบวาบไปกับมัน
อืม
ค่ะ
อย่างเงี้ยท่านบอกให้ท่องไว้เงี้ย แล้วมันก็จะไม่วูบ
อืม
อย่างที่ที่กระตุกว่า
ค่ะ
แหมมันยั่วซะจนต้องวูบตะบะแตกตะบะแตกหรือวูบนั่นแหละคำเดียวกัน
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
อืม
หลวงพ่อคะ ย้อนถามกลับมาเรื่องของตัวกฎหมายฉบับปี สองพันห้าร้อย อีกนิดนึงได้ไหมคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็เริ่มมีการพูดคุยบอกว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยอาจจะให้มีการหารือสำนักพุทธ แล้วก็กระทรวงวัฒนธรรม กรมศาสนานักกฎหมายต่างๆ มาร่วมกันพิจารณาเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมาย ถ้าเราจะเขียนใหม่ให้ดีกว่าเดิมนี่จะต้องเพิ่มอะไรไปยังไงบ้างคะ
อ๋อเกิดเกิดเกิดแน่เลยหนึ่งคงจะต้องไม่ให้บัญชีพระสะสมเงิน
ค่ะ
อย่างที่วัดสวนแก้วเนี่ย ทุกองค์ได้อะไรมาต้องเข้ากองกลางหมด
อืม
ไม่ใช่ใส่ย่ามเข้ากุฏิแล้วก็ไปฝากบัญชีเป็นของตัว
ค่ะ
จับเงินน่ะจับได้ แต่สังฆราชบอกจะพูดจับมาดีที่สุดแต่ที่จับมันมีสี่จับ จับคืนแต่เขาทำตังตกที่วัดเราจับไว้เก็บไว้แล้วก็คืนเขา สองจับจ่ายค่าน้ำค่าไฟ
ค่ะ
ไม่มีปัญหาหรอก
ค่ะ
สามจับแจกให้ทุนการศึกษาเด็ก โรงเรียนอะไรก็ว่าไปสุดท้ายที่มันเลวอยู่จับเดียวคือจับหมัก จับแล้วมาหมักใส่บัญชีตัวเอง
ค่ะ
อันนี้เป็นปัญหาเพราะฉะนั้นก็ต้องออกกฎหมายมาว่าพระควรจะมีเงินได้สักเท่าไหร่ก็ยังดีพอใช้
อืม
อืม
พอค่าเจ็บป่วยไม่ใช่ฝากบัญชีเป็นล้าน
ค่ะ
ครับ
อย่างสมเด็จองค์หนึ่งเนี่ย มรณภาพมีเงินได้สองร้อยล้าน
อืม
แล้วก็ลูกศิษย์คนใกล้ชิดโกงไปตั้งเก้าสิบล้าน
ค่ะ
ครับ
จะต้องขอฝากทิ้งอีกครั้งหนึ่งโยมขอฟังรายการนี้แล้ว เมื่อกี้อาตมาก็ยังเจอพูดมาสิบปีแล้ว เวลาถวายเงินพระอย่าบอกว่านี่ถวายส่วนตัวนะเจ้าค่ะ
อืม
อ๋อ
ต้องพูดว่านี่ถวายทนุบำรุงพระศาสนา
ค่ะ ค่ะ
ท่านอย่าไปใช้ลุยฉุยแฉกนะ หลวงพ่อพุทธทาสว่ามันไปใช้ลุยฉุยแฉกตายแล้วยมบาลจะเถกหัวพระแตกเลยนะ
ค่ะ
อืมครับ
พูดไปขนาดนี้เลย
ค่ะ
ได้ครับหลวงพ่อเอาช่วงสุดท้ายมีอะไรที่อยากจะเชิญชวนฆราวาสมาที่วัดสวนแก้วบ้างครับช่วงนี้
โยมตอนนี้เงาะทุเรียนมังคุด มะม่วงก็ยังไม่วายแต่ว่าเงาะเริ่มมามังคุดเริ่มมา
ครับ
ค่ะ
วันนี้ทุเรียนมาห้าหกสิบลูกแล้ววันอาทิตย์หน้าเนี่ยเสาร์อาทิตย์หน้าเนี่ยโยมที่ถามกันเหลือเกินว่าเมื่อไหร่ทุเรียนจะมาวันที่สิบห้าเนี่ยทุเรียนเข้าแน่นอนเจริญพร
ค่ะ ค่ะหลวง
ครับ
หลวงพ่ออีกนิดนึงได้ไหมคะ นอก นอกจากเรื่องของเงินที่ห้ามมีในบัญชีของตัวเองยังมีข้ออื่นๆอีกไหมคะ
ก็ต้องไปไป บอกว่าอย่าอยู่กับสีกาสองต่อสองอย่าไป
อืม
มันพลาดเรื่องเดียวอ่ะชอบไปนั่งรถคันเดียวกัน
อืม
ถ้าไปกันสองต่อสองอย่างเงี้ย ทำไมไม่เอาคนผู้ชายผู้หญิงอะไรไปนั่งไปเป็นเพื่อนกันสองสามคนเป็นหมากันไม้ได้มั้ง
ค่ะ อืม
ที่นี่ไม่มีหมากันไม้เลย ก็โดนขย่ำกันอย่างเงี้ย
อืม
อืม ซึ่ง ซึ่งตรงนี้อาจ ก็จะต้องมีตัว อาจจะต้องมี มีการเขียนขึ้นมาเป็นตัวบทกฎหมายที่ ที่ให้ชัดเจนมากขึ้นใช่ไหมคะ?
ที่จริงพระธรรมวินัยเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกไงรู้ไหมห้ามอยู่สองต่อสองกับสีกา
ครับ
ถ้าใครก็โจทย์อะไรก็ต้องเป็นอาบัตินั้น และนั่งคุยเนี่ย พระเจ้าบอกคุยอย่าให้เกินหกคำสิบคำลุกที่ลุกย้ายที่ไม่ใช่นั่งแชร์
อืม
กันอยู่อย่างนั้นแหละ นั่งแชร์กันอยู่งั้นแหละ
อืม
นี่อาตมาเดี๋ยวนี้ตางข้อเนี้ยเวลาคุยโยมมาคุยนานๆเนี่ย มาจะรีบลุกบอกเดี๋ยวมีงานเดี๋ยวต้องไปสั่งงานเดี๋ยวต้องไปทำโน่นทำนี่
ค่ะ
อืม
มือถือตะไคร้ให้ดูเนี่ยจะไปต้องแต่งนั่นแต่งนี่คุยสองสามนาทีไปแล้ว
อืม ครับ
คือเรื่องของเรื่องอย่าคุยนาน
ฮะ ก็ขึ้นอยู่กับตัวเราอะนะครับหลวงพ่อ
อย่าคุยนาน อ่าไม่ต้องระวังอะไรมากครับพระสองตัวเนี่ยสีกากับเงิน
อ๋อ
ถ้า
อืม
ค่ะ
สองอย่างคุมอยู่ถ้าสองอย่างคุมอยู่รับรองอยู่รักษาพรหมจรรย์สืบทอดพระศาสนาขอทิ้งท้ายสักนิดเถอะ
ค่ะ
ว่าสีกาทั้งหลายก็เหมือนกัน ทางเลือกมีเยอะแยะทำไมต้องมาเลือกเอาพระ แล้วพระก็เหมือนกัน
ค่ะ
ช่วยอยู่สืบพระศาสนาจะไปสืบพันธุ์กับเขาเลยคนสืบพันธุ์ก็มีเยอะแยะแล้ว
ครับ
ค่ะ
ได้ครับกราบนมัสการขอบพระคุณครับหลวง
เอาละ
ขอบพระคุณมากค่ะ
พ่อครับ
แต่เจริญ
นมัสการ